เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืน นอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืน นอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
ค่ะเด็กๆคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงของสระตัวสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือสระอือ สระอือก็เป็นสระเสียงยาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มี ลักษณะก็คือสระอิ มีสองขีดอยู่ด้านบน และตามด้วยออ่าง เมื่อมันไม่มีตัวสะกด แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาด้านหลัง ออ่างก็จะหายตัวไป เหลือแค่สระอือด้านบนที่มีสองขีดนะคะ ก็คือสระอิที่เราเรียนไปแล้ว และก็มีสองขีดอยู่ด้านบนนั่นเอง เราเรียกว่าสระอือ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ ไปกันเลย อ่าพร้อมหรือยังคะ โอเค ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ มา ตัวแรก สระอือ อือ อ่านว่าอือ มือ อ่านว่า มอ อือ มือ มาดูรูปด้านล่างค่ะ รูปแรกเป็นรูปของ มือ มอ อือ มือ รูปที่สองเป็นรูปของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปของควาย ไม่ใช่วัวนะคะ ควาย ควายเรียกอีกอย่างว่ากระบือ แต่เราเรียนสระอือ เราเอาแค่คำว่าบือมานะคะ บออือบือ หรือกระบือนั่นเองค่ะ ที่แปลว่าควาย ต่อไปรูปต่อไปคือรูปของหนังสือ เราเรียนสระอือ เราเอาแค่คำว่าสือมานะคะ สออือสือ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ควายเรียกว่ากระบือ หนังสือ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านด้านล่างกันบ้างค่ะ กออือกือ คออือคือ ดออือดือ ตออือตือ ถออือถือ บออือบือ ปออือปือ ผออือผือ พออือพือ มออือมือ รออือรือ สังเกตได้ว่าคำว่ารือคุณมีจะรัวรินนะคะ เพราะมันคือรอเรือค่ะ สออือสือ หออือหือ ฮออือออืออือ และฮออือฮือ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านแบบเร็วๆกันค่ะ กออือกือ คออือคือ ดออือดือ ตออือตือ ถออือถือ บออือบือ ปออือปือ ผออือผือ พออือพือ มออือมือ รออือรือ สออือสือ หออือหือ ออืออือ ฮออือฮือ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ ถ้ายังอ่านไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปทบทวนได้หมดเลยนะคะ เพราะครูเมย์ลงไปใน YouTube สามารถกลับไปอ่านซ้ำย้ำทวนได้หมดเลยนะคะ หรือเวลาไหนที่นักเรียนไม่ว่าง หรือนักเรียนติดภารกิจนะคะ ก็กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูเมย์ก็สอนไปสามสระนะคะ นั่นก็คือสระตัวแรกก็คือสระอ สระตัวที่สองก็คือสระอัว สระตัวที่สามก็คือสระอือ อ อัว และก็อือค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำแบบฝึกหัดให้ครบถ้วนที่ครูส่งไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ